สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับมาสู่ MCGT Gaming ครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมอะไรนะ ลืม เดี๋ยวผมมานะครับ โอเคครับ คือแอปชื่อว่า Extreme Car Simulator 2015 นะเรามาดูของกาเรจกันก่อน ปิด เราควรน่าจะปิดเราเลือก นี่คันยังไม่ปลดล็อก เราต้องอันนี้มาได้ ไม่มีเรือบาทเคยโหลดมาแล้ว โอเคได้75ฟรี เดี๋ยวผมมานะครับกลับมากันแล้วเราไม่สนใจดีกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เอาฟรีหมด มา กันต่อไปกันเลย อยู่ไหนเนี่ย เขียนกล้องได้โง่ หรือว่าเราหา โง่ โอ้ย ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ ไปกันดีกว่า เดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยว มากันต่อนะครับ ตอนนี้ เราจะมา เฮ้ย ต้อง ว้าว เงียบหน่อย ตอนนี้กำลัง ขับไปซิ่งได้กี่กิโลไม่สำคัญ ตอนนี้ เราก็ไป เกียร์6เองเหรอฮะ สนามบิน วิธีฝึกการขับรถ ไป ยานก็ไม่รู้ ตอนนี้เรากำลังไปต่อ เดี๋ยว มันบอกว่าสนามบินแล้วจะเอ้ยเห็นอะไรแวบๆ เย้ของฟรี นั้นไม่ถึงอีก ได้ ไม่ถึงไม่สำคัญ แค่เครื่องอย่าแหลกก็พอ ตอนนี้กำลังไป เดี๋ยว กลับเลยอะไรเนี่ย ยังเล่นอยู่ นะ รถไม่ขยับ หลุดบ่อยมากเลยแอปเนี้ย หวานแล้ว สคริปต์ เดี๋ยวนะ มาฟังกัน ตอนนี้เรากำลังมาสนามบินแล้ว เราจะขับรถถอย มั่งแค่นี้ก็พอ ใช่ ถอยไปที่สุด ผมไม่จะส่งอะไรไม่รู้ เตรียมตัวไป ผิดทาง ว่า อยู่ตรงนี้ เฮ้ยจริงๆแล้ว ฟังก่อน